ช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกา ดังที่ได้ประชาสัมพันธ์ได้ประกาศ บอกให้ญาติโยมสาธุชนได้ทราบ ว่าวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็น พระสงฆ์สิบรูปจะได้เจริญพระพุทธมนต์และสวดสี่สูตร ซึ่งท่าน เจ้าวาดได้กราบนิมนต์คณะพระสงฆ์ที่จะได้มา ร่วมงานบุญประเพณี ปีนี้ ก็ขออ่านรายนามสำหรับพระสงฆ์ที่ท่านพระครู มัคคทายกทายิกาได้ กราบนิมนต์พระสงฆ์ที่เจริญ พระพุทธมนต์ ประเพณีสืบสานบุญเดือนหก วันที่สามพฤษภาคมณวัดมณีโคตรเวลา สิบแปดนาฬิกา ก็มีท่านพระครูภาวนาธรรมานุสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอโพนพิสัย เจ้าวาดวัดท่ารีศรีสะอาด พระครูสุ สุทธิกิจจาภินันท์เจ้าคณะตำบลชุมช้างเขตหนึ่ง รองเจ้าวาดวัดท่ารีศรีสะอาด รูปที่สามพระครูปริยธรรมวราภรณ์เจ้าวาดวัดไทย รูปที่สี่พระธิการ วัดมณีโคตร และรูปที่เก้าพระยุทธนากันตปัญโย วัดยอดแก้ว อันนี้คือรายนามพระสงฆ์ ตามท่านเจ้าวาดได้กราบนิมนต์มาเจริญพระพุทธมนต์
ครับผมอันนี้ก็คือพิธีนะครับเด้อพิธีสวดบุญเดือนหกครับผมสวดสาลากาลวิชาสูตรหรือว่าสวดสี่สูตรสี่เหล่านั่นแหละครับผมอ่าก็ขออธิบายนิดหน่อยครับปีหน้าก็คงจะ ได้มาถ่ายทำใหม่อีกเทื่อหนึ่งครับอันนี้ก็คือ บั้งไฟครับของทางวัดมณีโคตรเด้อครับเด้อเอ่อมีสร้างเซิงเขาเจ้ากำลังเฮ็ดกำลังทำกันอยู่ นะครับอืมเอากำลังประดับประดาตกแต่งอืมอันนี้ก็ เอานะครับขอบคุณทางท่านพระครูสุธรรมรัตนพรนะครับเด้อที่เพิ่นได้ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆมาพ่อจ่ากันเลยได้เอามาลง ต่อท้ายครับผมต่อท้ายคลิปอันนี้ครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับปีหน้าฟ้าใหม่จะมาทำการ นะครับ ถ่ายทอด ให้พี่น้องได้รับทราบตั้งช่อง ของพ่อจ่านะครับซึ่งสิได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงเรียงนามอยู่ดอกครับผม อืมเพราะว่าหยังล่ะว่าที่ อ่าช่องที่ชื่อเก่านั่นมันยาวโพดเห็นไหมชื่อเก่า <laughs> มันละยาวโพดก็เลยสิเปลี่ยนชื่อใหม่ซะนะครับอันนี้คือบุญเดือนหกของวัดมณีโคตรนะครับแล้วอันนี้เป็นวิหาร หลวงพ่อพระเสียงครับผมแล้วก็ด้านหลังนั่นนะครับเป็นพระธาตุเจดีย์มณีโคตรหรือว่าหลวงพ่อพระธาตุอันนี้คือพระอุโบสถของวัดมณีโคตรนะครับเด้อครับ อันนี้คือศาลาอ่าศาลาศาลา